สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการจบได้ไงโชว์นะครับ วันนี้เป็นเพื่อนคนที่สองของเรานะครับที่รับปริญญานะครับผมสถานที่ก็คือสวนหลวงรเก้านะครับ
ไอ้เหี้ย MANK
เอ่อวันนี้ผมจะขอสัมภาษณ์คุณต้นก่อนนะครับว่า รู้สึกยังไงครับวันนี้ที่ จบสักทีครับ
ครับรู้สึกดี
เอ่อแล้ววันนี้ร้อนไหมฮะ
เฉยๆ
แล้วรู้สึกดีใจไหมฮะเวลาได้รับ ได้รับกิตติบัตรปริญญาบัตรเนี่ยครับ
ไม่ค่อยอะ
แล้ววันนี้ตื่นกี่โมงครับวันนี้
สาย
อ๋อแล้ววันนี้วันนี้กินอะไรยังครับ
ยัง เพื่อนมา
เฮ้ยมึงสัมภาษณ์กันดีๆไอ้เหี้ย
เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆนะครับ อ๋อสวัสดีครับคุณตัวครับ
ครับ
วันนี้ยังเป็นรู้สึกไงครับที่เพื่อนของคุณได้รับปริญญาแล้ว
อ๋อแต่ตอนนี้ผมรู้สึกร้อนมากเลยตอนนี้
รู้สึกดีใจไหมฮะ
อ๋อดีใจครับเพื่อนจบแล้ว
เพื่อนจบแล้วแล้วคุณ
แต่ผมผมจบแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่รับ
แล้ว อ๋อครับ โอเคครับต่อไปผมจะสัมภาษณ์น้องน้องชายคนแรกของกลุ่มเรานะฮะน้องเพชรครับ
สวัสดีครับ
เด็กน้องสุดเลยนะฮะ รู้สึกไงครับวันนี้ที่ไม่มีใครชวนน้องมาเลยแต่น้องก็มา
ก็อยากยินดีกับพี่ครับ เกิดมาทั้งทีแต่งงานครั้งเดียวครับ
ไม่เกี่ยวกับแต่งงาน รับปริญญา รับปริญญาบัตรครับ
อ๋อ ก็
เฮ้ยมึงมา
ดีใจกับพี่ครับ
มีมีอะไรจะฝากถึงพ่อแม่ของพี่ต้นไหมฮะ
ไม่กล้าครับ เอาเป็นว่าดีใจกับพี่แล้วกันครับ
โอเคครับต่อไปจะเป็น เอ่อเพื่อนอีกคนหนึ่งของเรานะครับ อุปถัมภ์บุญนาคนะครับ เอ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าว่าว่าสวยๆดิว่าสวยๆดิครับอ่า รู้สึกยังไงที่วันนี้เพื่อนของเรารับปริญญาบัตรครับผม
อ๋อตั้งแต่เตะบอลด้วยกันมา
ไม่ใช่ จะไม่ต้องเท้าไม่ ไม่ต้องเท้าไปไกลครับ
อ๋อ อ๋อก็รู้สึกยินดีครับได้เกียรตินิยมอันดับแปด
อันดับบ๊วยอะไร
แล้ววันนี้รู้สึกตื่นกี่โมงครับเต็มใจสนุกสนานแค่ไหนวันนี้เวลามาครับ
ก็ สนุกครับมาฟรีกินฟรีอยู่ฟรี
มาฟรี รถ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 ตู้ฮะรถตู้รถตู้ รถตู้
ร้อยเดียวไปได้ทุกที่ครับ
ตู้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ต่อไปจะเป็น ดาราของเราฮะ
ไปจบแล้ว
สวัสดีครับ
จบแล้วอ่ะโอเคคัดคัด
เจอกันครับเจอกัน
เอ่อ รู้สึกยังไงครับที่
เครียดจริงว่ะ
วันนี้ที่
รู้สึกร้อนครับอยู่อยู่อยู่ใกล้ไฟเนี่ยร้อนมากเลย
ได้มา ได้ลอง ที่ได้มางานรับปริญญาบัตร
เสียวหลังครับเสียวหลัง
ของของเพื่อนฮะ
เสียวหลังฮะ
วันนี้รู้สึกว่าวิววิวดีไหมวันนี้
โหวิวดีมากเลย
เอ่อมี มีคนที่ถูกใจยังครับวันนี้
อ๋อมีครับ
เอ่อ การเปรียบเทียบระหว่างสาวๆของมหาวิทยาลัยของคุณกับมหาไม่ใช่
ซ้ายมือฮะ
มหาลัยนี้ครับรู้สึกเป็นยังไงครับ
สวยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการจบได้ไงโชว์เพื่อนๆคนต่อไปคนที่สาวจะเป็นใครติดตามตอนต่อไป อนุชิตถ่ายภาพรัฐนนท์รายงาน